ดูดวงชาวราศีธนู ท่านเดินทางมารวย เดินมาไกลมาก เหนื่อยหรือไม่ บอกได้เลยว่าไม่เหนื่อย โชคชะตาของท่านจะเหนื่อยได้ยังไง ในเมื่อเดินทางมาไกลขนาดนี้ ถ้าเดินมาเดินทางมาไกลนานแสนนานเหลือเกิน ไม่เหนื่อย ก็แปลว่าความรวยของท่านจะฉุดไม่อยู่ ก็ท่านมีความอดทน อดกลั้น อึดถึกทน อัศวินขี่ม้านำถ้วยมาให้แก่ท่านแล้ว ท่านจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ครอบครัวท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน และจะมีการรื่นเริง สุขสันต์หรรษา มีคนคอยประจบประแจง เลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจ และโชคชะตาท่านได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคน มุ่งตรงมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง จนทำให้ชีวิตของท่านได้พบได้เจอกับใครบางคน หรือเจอกับธุรกิจอะไรบางอย่าง ในหัวมีแต่เมฆหมอก ในมือก็จับเอาไว้ ในเท้าเหยียบเอาไว้ จะอดทนอดกลั้นอีกนานแค่ไหน ได้เท่าไหร่ การตัดสินใจการเลือกข้างเลือกแบ่งฝั่งก็เลือกได้ยาก เพราะมันจะรู้สึกสับสนงงงวย และมองการไกลถึงอนาคต แสงสว่างบรรจบได้เจอได้พบได้พูดคุย ได้เจรจาได้ต่อรองในอำนาจบารมีวาสนา ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา มีข่าวดีมีอำนาจยิ่งใหญ่ จิตใจที่อ่อนโยน ที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วต้องลุกขึ้นสู้ สู้ในที่นี้สู้ด้วยความอ่อนโยน จะทำให้ท่านมีโชคลาภเงินทองเป็นเศรษฐีใหญ่ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และจะมีใครนำพาซึ่งเงินทองมาเลี้ยงดูคนในครอบครัว เพื่อเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ เพื่ออยากได้ในเรือนร่างร่างกายของท่านก็ได้ อัศวินถือเหรียญนำมาซึ่งโชคลาภ เงินทองเข้ามานั่งถอนลมหายใจ เสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพ้นไป แต่เจ็บปวดในใจลึกๆว่าเธอจะกลับมา จะเปรียบดังธุรกิจก็ได้ จะเปรียบดังคนรักก็ได้ ท่านอย่าไปสนใจอย่ายึดติดสิ่งใดมาก โชคชะตาท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จะเกิดความตึงเครียดให้รีบปล่อยวาง จะเอาชนะผู้อื่นไม่ใช่ชนะตัวเอง ทำเพื่ออะไร การเริ่มต้นตำแหน่งบุญเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเมื่อถึงเวลาอันควร การเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโดยการที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเลย ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง มันอึดอัดอดทนอดกลั้นเป็นไปได้ยาก จิตใจของท่านรู้สึกแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายปิดกั้นปิดล้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง กล้าได้กล้าเสียม้าพยองปราบพยศ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเศร้าอยู่ภายในใจ แต่ความฮึกเหิมก็กลับมา ม้าพยองปรับปรุงแก้ไข ฟ้าเปิดอำนาจบารมียิ่งใหญ่เกรียงไกร ให้ท่านระแวดระวังคนคิดร้ายอิจฉา มีดปักตรงด้านหลังท่าน ให้คุณมองหน้าไปอนาคต และจัดแจงกับคุณงามความดีเท่านั้น สิ่งที่คิดร้าย สิ่งที่ชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดี อย่าไปสนใจจงจับมือกับพลังด้านบวก และค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน อย่าทำให้เสียการใหญ่ ลูกของท่านต้องเลี้ยงให้ดีที่สุด แฟนของท่านต้องดูแลให้ดีที่สุด ท่านจับด้านไหนก็เจ็บ ก็ปวด ทรมาน แต่ความอดทนอดกลั้นในครั้งนี้จะไม่เกิด เพราะว่าเป็นเป็นกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติ ชาตินี้เราจะสร้างบุญงามความดีไปตลอด จะมอบพลังบวก ไม่รับพลังลบ จึงไม่ทำนายดวงทางด้านลบอย่างเด็ดขาด จะทำให้จิตใจมัวหมองและตกต่ำ เป็นเพียงแค่การเตือนภัยว่ามีดดาบล้อมรอบท่านอยู่ ปิดหูปิดตาควรที่จะต้องระแวดระวัง ผู้คนมักหน้า มักหน้าหลายตา ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุง เจรจาต่อรอง มีดดาบปักตรงกลางใจ เจ็บก็จริง แต่ต้องไปต่อ ท่านต้องมองเห็นอนาคต และแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะรวยเป็นเศรษฐี ทุ่งข้าวไม่เหลือกินเหลือใช้ เก็บกินใช้ไม่หมด ต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง ท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับความทะเยอทะยาน กับวงล้อแห่งวัฏจักร ดอกบัวนำพาซึ่งโชคลาภมอบให้กับคนอื่น แต่เขาไม่รับ แต่เขาไม่รับก็ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Super Thanks นะครับ ให้ติปทางช่องสนับสนุนทางช่อง ทางช่องจะได้มีทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ